การโจมตีของผู้ก่อการร้ายกลุ่มรัฐอิสลาม ไอ เอส ใน นำ กลุ่มก่อการร้ายที่อันตรายที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลก มีเป้าหมายเพื่อจัดตั้งรัฐอิสลาม ถึงแม้จะสูญเสียพื้นที่ยึดครองไปแล้ว ไอ เอส ยังคงเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของในยุโรป รูปแบบการโจมตี การโจมตีแบบกองโจร ใช้ระเบิดแสวงเครื่อง ปืน รถบรรทุก การโจมตีแบบเดี่ยว ผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิด ไอ เอส ก่อเหตุด้วยตัวคนเดียว การโจมตีแบบประสานงาน โจมตีพร้อมกันหลายจุดประสงค์ เหตุการณ์สำคัญ พฤศจิกายน สองห้าห้าแปด โจมตีกรุงปารีส หนึ่งร้อยสามสิบ คนเสียชีวิต มีนาคม สองห้าห้าเก้า โจมตีสนามปืนและสถานีรถไฟใต้ดินบรัสเซลส์ สามสิบสอง คนเสียชีวิต กรกฎาคม สองห้าห้าเก้า ขับรถบรรทุกพุ่งชนผู้คนในเมืองนีซ แปดสิบหก คนเสีย บทสรุปการโจมตีของผู้ก่อการร้าย ไอ เอส ในยุโรป เป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรง ต้องมีมาตรการป้องกันและแก้ไขที่เข้มแข็ง ความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นสิ่งสำคัญ ขอบคุณที่ตั้งใจรับฟังค่ะ